รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงโรคภัยไข้เจ็บนะครับที่คนในปัจจุบันนี้ให้ความกังวลเป็นอย่างมากก็คงหนีไปไม่พ้นโรคมะเร็งนั่นเองนะครับเพราะถึงแม้ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับวิวัฒนาการทางการแพทย์จะพัฒนาไปมากจนกระทั่งมะเร็งหลายๆชนิดสามารถตรวจได้อย่างรวดเร็วนะครับและก็สามารถให้การรักษาที่หายขาดได้ด้วยแต่ยังไงก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็งชนิดไหนถ้าหากหวังผลการรักษาที่ดีแล้วนะครับคงต้องตรวจพบแต่เนิ่นๆครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้รายการDr.Smithครับขอนำเสนอสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการสังเกตตัวเองนะครับว่าเรามีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งระบบไหนหรือเปล่ารวมไปถึงวิธีการรักษามะเร็งในปัจจุบันนี้ให้เราเข้าใจกับโรคนี้มากขึ้นผ่านทางศิลปินนักร้องของเรานะครับซึ่งเธอคนนี้ต้องบอกเลยครับว่าเธอสามารถพิชิตมะเร็งและก็ผ่านมันมาแล้วครับต้องติดตามกับDr.Smithวันนี้ครับ
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu New 7 Choice
วันที่ฟ้าไม่เป็นใจ วันที่ฉันต้องร้องไห้ จะมีเธอนั้นคอยอยู่ข้างกาย เพราะความรักของเธอที่ให้ฉัน ต่อเติมพลังให้ก้าวไป จะเจอเรื่องร้ายรุนแรงสักแค่ไหน ไม่เป็นไรเราจะผ่านไปด้วยกัน เพราะความรักจึงทำให้มีหวัง มีเธอมีฉันที่เข้าใจ มีเรามีรักตลอดไป
สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเป็นไงสบายดีเปล่า
P'Nui ครับ สบายดีสิครับนี่ไงครับคุณผู้ชมครับผู้พิชิตของเรานั่นเองครับ P'Nui นันทการฤทธิวงศ์ครับ
ไม่ได้เจอตั้งนาน โอ้ยสวัสดีค่ะ ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ได้ฟังเพลงไปเพราะมาก
อือหือ
ผมทราบมาว่าไม่ใช่แบบเป็นเพลงเพราะธรรมดาเท่านั้นมีจุดประสงค์อย่างอื่นด้วยใช่ไหมครับยังไงบ้างครับ
เป็นเพลงพิเศษด้วยค่ะเป็นซิงเกิลใหม่ที่ ครบรอบ 10 ปี anniversary ที่พี่หายจากอาการ ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง
โอ้โห
ฟังแล้วให้ได้กำลังใจ
อันนี้สำคัญ
2 คือถ้ามาโหลดเพลงนี้เป็นเสียงรอสาย
ครับ
Two Tone Ringtone
ครับ
เราจะมอบดาวน์โหลดทั้งหมดให้กับการกุศล
ให้กับการกุศลด้วย
ให้กับผู้ป่วยมะเร็ง
น่าดาวน์โหลดตามนี้เลยนะครับนี่
ใช่ค่ะ ซึ่งชื่อโครงการก็จะชื่อว่าโครงการด้วยรักและความหวังเพื่อผู้ป่วยมะเร็ง
ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับอย่างที่ทราบกันดีว่า P'Nui เนี่ยก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เคยผ่านประสบการณ์เกี่ยวกับโรคมะเร็งมาแล้วนะครับอยากให้เล่าให้พวกเราฟังนิดนึงครับ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นย้อนกลับไป
นะครับ
10 ปีที่แล้วปี 2545 วันนั้นไปเจอก้อนที่หน้าอกด้านขวา
ครับ อืม
ก็เลยรีบไปตรวจ หมอเขาก็เจาะเซลล์ไปตรวจ ให้พี่สาวมาตรวจก่อน แล้วเขาก็เอาผลมาดู เอายังไงบอกมาสิหมอบอกเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยความรู้สึกแรกรู้สึกตกใจช็อกมาก
อืม อืม
ว่าแบบ เฮ้ยมันจริงเหรออะไรเงี้ย
ครับ
มันไม่น่าเกิดกับเราเลยอ่ะพอไปตรวจที่รัฐบาลอีกทีหนึ่งตอนนั้นก็ไปตรวจที่จุฬานะคะโอ้คุณหนุ่ยผมขอแสดงความยินดี
อืม อืม
คุณไม่ได้เป็นมะเร็งเต้านมเราเฮ้ทั้งบ้านเลยแต่คุณเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
อืม <laughs>
แล้วไงคะ
คือที่คุณหมอพูดเนี่ยมันดีกว่ากันยังไงใช่ไหม <laughs> โอ้ครับ
มันยังไงคะหนูควรจะดีใจไหมอะไรเงี้ยเขาบอก คุณควรดีใจ เพราะว่าถ้าคุณเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ย
คุณควรดีใจ อืม
มันมีทางโอกาสรักษาหายขาดประมาณ 99% สุดท้ายแล้วก็คือโชคดีค่ะ
นี่ไง
เพราะว่า
ครับ
ร่างกายตอบสนอง
อืม
ก็เลยให้คีโมแค่6 ครั้ง
ครับ
แล้วก็ฉายแสงต่ออีก 20 ครั้งนะคะใช่
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับผมว่า P'Nui เนี่ยคงจะมีบทบาทสำคัญมากล่ะในการที่จะให้กำลังใจเนาะแล้วก็มาคุยกันถึงวิธีการที่ทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยเข้าใจกับไอ้เจ้าโรคนี้ดีกว่าอันดับแรกเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
P'Nui ครับเราแยกปัจจัยออกเป็น2อย่างใหญ่ๆด้วยกันนะครับอันดับที่1นะครับคือปัจจัยภายในร่างกายของเรานี่แหละนะครับได้แก่อันแรกเลยพันธุกรรม
ค่ะ พันธุกรรมนี่มีส่วนไหม
นะครับ มีส่วนครับกับหลายๆชนิดนะครับหลายๆชนิดของมะเร็งเนี่ยก็มีการพิสูจน์แล้วว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็น ลูกหลานต่อมาก็มีโอกาสที่จะเป็นด้วย
แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องมะเร็งทุกชนิดต้องเป็นใช่ไหม
ไม่ทุกชนิดไม่ทุกชนิดอีกอันหนึ่งก็คือระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะครับถ้ามีความผิดปกติบางอย่างก็สามารถที่จะกระตุ้นให้เกิดมะเร็งได้เหมือนกันครับนอกเหนือจากปัจจัยเรื่องภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ยนะครับบางอย่างเช่นการขาดอาหารบางอย่างก็เป็นได้เหมือนกันนะ
ค่ะ อืม อืม
อย่างที่เขาบอกว่าพวกสารต้านอนุมูลอิสระครับ
อืม
เช่นขาดพวกวิตามินเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่สมดุลทั้งหมดนี้ก็คือปัจจัยภายในร่างกายนะครับก็ยังมีปัจจัยภายนอกด้วยนะครับเช่นสูบบุหรี่นะครับใช่ไหมเพราะเป็นการรับสารพิษ
อือฮึอือฮึ อืม อ๋อ ดื่มเหล้าด้วยเปล่าคะสูบบุหรี่
ดื่มเหล้าก็เกี่ยวข้องครับมีอีกเรื่องนึงครับ P'Nui ครับที่พลาดไปไม่ได้เลยเรียกได้ว่า
อืม
30-40% เลย P'Nui ทายซิเรื่องอะไรครับ
อาหาร
โอ้โหถูกต้องที่สุดเลยครับมันมี3ตัวหลักที่เป็นผู้ร้ายที่เราทราบกันดีเลย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะครับอันดับแรกอะฟลาท็อกซินมาจากเชื้อรา
อืม อ๋อเชื้อรา
เราจะเจอในพวก
ของดองเปล่าคะ
ถั่วนะครับของแห้งนะครับที่เก็บไม่ดีชื้นนะครับ
ถั่ว ของแห้ง อ๋อ
อันดับ2ที่ P'Nui พูดถึงนะครับ
อือฮึ
พวกไฮโดรคาร์บอนหรือพวกเวลาที่อาหารเนี่ยปิ้งย่างจะเกิดจากการย่างเนื้อสัตว์ไขมันของเนื้อสัตว์เนี่ยตกลงไปในเตาพอเกิดความร้อนอย่างหนักแล้วมันระเหยขึ้นมาครับ
อะฮะ ค่ะ
แล้วมาจับที่ตัวอาหารอีกทีหนึ่งสารสุดท้ายนะครับที่
อืม
P'Nui เนี่ยพูดถึงพวกอาหารแปรรูปก็คือพวกไนโตรซามีนนั่นเอง
อือฮึ อืมไส้กรอก
นะครับเป็นสารที่ใช้ในการถนอมอาหารให้มันคงตัวอยู่ได้ดีนะครับหรือว่าแปรรูปนะครับให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีความน่ากิน
อืม
สีสันที่น่าสนใจพฤติกรรมนะครับที่เราต้องสังเกตอาการแรกเริ่มของมะเร็งนะครับ1ไข้
ค่ะ ไข้ขึ้น
นะ 2น้ำหนักลด
โอ้
นะครับทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
โอ๊ย
นะครับแล้วก็มีอาการอ่อนเพลีย
นั่นไง
นะครับสังเกตดูนะครับว่าอาการทั่วไปเนี่ยในระยะเริ่มต้นของมะเร็งเนี่ยนะครับมันไม่ได้ชัดเจนเอาซะเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องติดตามชมกันนะครับในช่วงหน้านะครับว่าเรามีวิธีการสังเกตนะครับถึงอาการเฉพาะรวมไปถึงวิธีการรักษามะเร็งในปัจจุบันนะครับและก็วิธีการดูแลตัวเองของผู้ป่วยมะเร็งด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะเมื่อเป็นแล้วทำยังไง
เมื่อเป็นแล้วทำยังไงและในฐานะครอบครัวญาติเพื่อนเราต้องจัดการยังไงบ้างกับมันต้องติดตามในDr.Smithช่วงหน้าครับ
ค่ะ ครับ
ช่วง Looking Good ผมสวยหนานุ่มเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพให้เราได้ การดูแลสุขภาพผมจึงเป็นสิ่งสำคัญ อย่างแรกคือการรักษาความสะอาดด้วยการสระผมอย่างสม่ำเสมอแล้วปล่อยให้แห้ง เลือกแชมพูที่เหมาะกับสภาพผม ไม่ใช้ความร้อนด้วยการเป่าผมโดยตรงที่บริเวณหนังศีรษะ และหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีในการจัดแต่งทรงผมให้มากที่สุด ซึ่งนอกเหนือจากการดูแลภายนอกแล้ว การเลือกรับประทานอาหารที่มีสารอาหารในการบำรุงเส้นผมอย่างปลาแซลมอน ผักสีเขียว ถั่วเปลือกแข็ง และไข่ ซึ่งอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 ธาตุเหล็ก วิตามิน B12 ก็จะช่วยลดปัญหาผมเสียได้ด้วยล่ะครับ ช่วง Looking Good สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เกรฟเบลล่าจากวัตสัน จากธรรมชาติสู่ผิวสวย Dr. Smith.